ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ PCP ทุกท่าน สำหรับคน รักปืนอัดลมนะครับ นี่ก็จะเป็นปืน อัดลม Black Bunker นะครับ รุ่น MB8 นะครับ นี่ซื้อมาใหม่นะครับยังไม่ได้แกะเราจะมา แกะ รีวิวให้ดูนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงวันนี้ขนาด.22นะครับลูก.22นี่พับได้3ส่วนนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูครับว่ามัน เจ๋งขนาดไหนครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดู ใหม่ๆเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคย เห็นเหมือนกันนะครับเห็นแค่นี่นะครับ ตามรูปเลยครับมันจะพับได้ เป็น3ส่วนขนาด แบบขนาดสามเหลี่ยม นะพกพาง่ายครับผมก็เลย ลองซื้อมาดูครับนี่ครับ นี่ครับแกะให้ดูเลยนะครับ ฝั่งนะครับ เปิดผิดฝั่ง นี่ครับ เพื่อนๆครับ ในกล่องก็จะมี คู่มือนะครับ ครับคู่มือครับ แถมมากับปืนนะครับ และนี่ครับ คือ นี่คือตัวปืนของเรานะครับ ผมก็ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แบบ ยังไม่เคยสัมผัสเลยนะครับในกล่องก็จะมีอันนี้ เป็นที่ ปิดลำ กล้องให้ครับ กล่องก็ไม่มีอะไรนะครับมีแค่ นี่ครับ หายแล้ว ก็ ขออภัยในความช้าด้วยนะครับเป็น ครั้งแรกนะครับผมก็ ปลดไม่ออกครับทุกคน ไม่รู้ว่าติดอะไรนะครับ ติดแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะพับได้สองท่อน จะพับเป็นรูป นี่ครับ พกพาสะดวกครับ ใส่กระเป๋าได้ มันก็กดตรงนี้ครับ ก่อนเราก็จะใส่สลักตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น สลักที่สูบลมนะครับ ตรงนี้ เราใส่เข้าไปแล้วเราก็ล็อกนะครับ จะมีปุ่มล็อกให้นะครับ แล้วก็หมุนล็อกนะครับ เสร็จแล้วครับ ปืน ถ้าคล่องกว่านี้หน่อยก็จะอาจจะไม่ถึง 10 วินะครับ ปลดไม่ถึง 5 วิด้วยมั้งครับ ปลด นี่ผมชักลองให้ดูนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็มีไกก็มีเซฟให้นะครับ ตรงนี้ครับ นี่กดไม่ได้นะครับ ครับ หักง่ายครับ ครับ ตรงนี้ก็ใส่รู แต่มันจะใส่ได้แค่ทีละนัดนะครับ ไม่เหมือนแบบ PCP ของเรานะครับ จะเป็นแม็ก มันก็ใส่แม็กได้ แต่นี้ใส่แม็กไม่ได้นะครับ ใส่ได้ทีละนัดนะครับ นี่ก็มีเซฟนะครับ นี่ครับ เซฟ ถ้าใส่เซฟก็กดไม่ได้ครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเสร็จก็นี่ครับปลด แล้วก็ปลด นี่ครับ ถ้าเราเลิกเล่นนะครับ ก็มีศูนย์เล็งมาให้นะครับ เสร็จแล้วครับ รีวิว เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงให้ดูนะครับ